สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจี๊ยบซ่าคุณป้าไฮเปอร์นะคะ วันนี้ป้าเจี๊ยบมาทำสัญญานะคะ หลังจากที่ปล่อยคลิปการทำซาลาเปาไปแล้วนะคะ วันนี้ป้าเจี๊ยบก็จะมาแชร์สูตรทำไส้ซาลาเปาสองไส้ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ไส้หมูสับก่อนนะคะ วันนี้ป้าเจี๊ยบใช้เนื้อหมูครึ่งกิโลกรัมค่ะ นำมาใส่โถบดนะคะ เติมน้ำตาลทรายประมาณสองช้อนชาค่ะ เกลือหนึ่งช้อนครึ่งนะคะ แล้วก็มีน้ำมันหอยประมาณหนึ่งช้อนค่ะ ไม่ต้องมากนะคะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยสามเกลอค่ะ รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ ใส่ลงไปเยอะๆเลยค่ะ หอมดีค่ะในส่วนตัวนะคะที่บ้านป้าเจี๊ยบเนี่ยป้าเขาจะไม่ทานพริกไทยมากนะคะป้าเจี๊ยบก็จะใส่พริกไทยได้แค่เล็กน้อยเบาๆค่ะพอให้มีกลิ่นหอมนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบกลิ่นพริกไทยแรงๆเนี่ยชอบรสเผ็ดหน่อยก็ใส่มากๆได้ค่ะ หลังจากที่เราบดเนื้อหมูไปประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ เราก็นำแห้วที่หั่นเป็นชิ้นเล็กค่ะ วันนี้ป้าเจี๊ยบใช้แห้วต้มแล้วนะคะ เพื่อนำลงไปบดพร้อมกับเนื้อหมูค่ะ แต่เราไม่ต้องการให้เนื้อแห้วเนี่ยละเอียดมากเกินไปนะคะ บดพอหยาบๆพอค่ะ ส่วนผสมสุดท้ายก็คือเห็ดหอมนะคะ เรานำเห็ดหอมเนี่ยผสมกับหมูสับของเราให้ทั่วถึงค่ะ ก่อนที่จะนำไส้หมูสับของเราบางส่วนนะคะ เข้าไมโครเวฟค่ะ เพื่อชิมรสชาติดูนะคะว่าได้รสชาติที่เราพึงพอใจหรือยัง ถ้ายังไม่เป็นที่พึงพอใจเนี่ยเราก็สามารถเติมรสชาติได้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำไส้หมูสับของเราเนี่ยเก็บใส่กล่องเข้าตู้เย็นไว้นะคะ ควรจะใช้เวลาหมักไส้หมูสับไว้ประมาณอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งหรือสองชั่วโมงนะคะ คราวนี้เราก็มาเริ่มทำไส้ถั่วดำกันค่ะ ป้าเจี๊ยบซื้อถั่วดำที่ต้มแล้วมาจากตลาดนะคะ สี่ขีดค่ะ และป้าเจี๊ยบก็นำมาต้มอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อป้องกันการเหม็นหืนค่ะ แล้วก็ไม่ต้องการให้ถั่วดำของเราเนี่ยเกิดการบูดเน่าง่ายนะคะ ต้มทิ้งแล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดอีก สองถึงสาม ครั้งค่ะ ก่อนเทลงใส่โถปั่นนะคะ เติมน้ำตาลทรายลงไปสองถ้วยตวงนะคะ ตามด้วยเกลือหนึ่งช้อนชาพูนๆค่ะ และป้าเจี๊ยบใช้น้ำสะอาดประมาณหนึ่งถ้วยครึ่งก่อนนะคะ ในตอนแรกค่ะ นำส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยขึ้นปั่นจนละเอียดค่ะ หลังจากนั้นเราจึงนำงาขาวงาดำที่เราคั่วไว้นะคะ เทผสมรวมลงไปค่ะ นำส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยนำไปปั่นอีกครั้งหนึ่งค่ะ ช่วงนี้นะคะถ้าเราสังเกตว่าน้ำน้อยเนี่ยเราสามารถเติมน้ำได้อีกครึ่งถ้วยค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยลงมากวนต่อในกระทะนะคะ โดยใช้ไฟอ่อนค่ะ เราก็กวนไปเรื่อยๆนะคะใจเย็นๆค่ะ พอส่วนผสมเริ่มงวดแล้วนะคะ เราก็ลองชิมรสดูค่ะว่าได้รสชาติที่เราพึงพอใจหรือยังนะคะ ถ้ายังไม่เป็นที่พึงพอใจก็สามารถเติมเกลือเติมน้ำตาลเพิ่มได้อีกค่ะ เราก็กวนไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งส่วนผสมเริ่มแห้งงวด ระหว่างนี้ให้เราสังเกตว่าถั่วกับงาดำของเราเนี่ยเริ่มจับตัวเป็นก้อนได้เล็กน้อยนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ ก็ปิดแก๊สนะคะ รอให้เย็นแล้วก็เก็บใส่ภาชนะค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไส้ซาลาเปาของเรา ยังไงก็ตามขอกำลังใจในการทำคลิปให้ป้าเจี๊ยบด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อรับทราบการลงคลิปใหม่ของเจี๊ยบซ่าคุณป้าไฮเปอร์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ